เราจะไปตะลุย อะไรนะ
ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์ครับ โอ้โห เราจะไปตะลุยจูราสสิกเวิลด์กัน โอ้ มีน้ำตกด้วย โอ้ย ได้ยินเสียงแล้ว โอ้ยเย็นน่ะ โอ้ย ระวังนะลูก โอ้โห เฮ้ยเหมือนมาผจญภัยเลยเนาะ อันนี้ฟอสซิลจริงๆเลยเหรอ
จริง
โอ้ย
มีฟอสซิลมาลูก
นี่นะคะ โอ้ย อลังการงานสร้างมาก คือในถ้ำนะจ๊ะ ออกจากถ้ำมา เราก็จะเจอ โอ้โห ไดโนเสาร์ เด็กๆชอบมากแบบนี้นะคะ จูราสสิก พาร์คเลย พาผจญภัย รอบหน้าพาม่ามาด้วยนะ
อาม่าเดินไม่ไหวหรอก อาม่าวิ่งตกเขาอย่างแน่นอน
รอบหน้า